ตอนนี้อยู่ที่รัฐ ยูทาห์อยู่นะครับ กำลังวิ่งกลับไปรับงานครับ รอบนี้ก็ไม่ได้วิ่งเปล่ากลับครับผม กลับไปรับงานที่ยูทาห์นะครับ ประมาณ 320 กิโลเมตรครับ รับงานกลับไปที่ถิ่นหากินเรานะ หรือโซนกลางประเทศนะ ก็พอดีเลยครับ ไม่ต้องตีเปล่ากลับ งานกลับนี่อยู่รวมระยะทางอยู่ที่ประมาณ 1,580 กิโลเมตรครับ ก็ วิ่งมา 1,680 มีงานกลับไป 1,580 ก็หวานหมูครับอาทิตย์นี้ หวานเจี๊ยบ อิ่มแล้วครับ อาทิตย์นี้อิ่มเลย ชิวๆนะ ส่งวันศุกร์ นี่เอาวิวบรรยากาศตรงเขาก่อนออก จากรัฐยูทาห์มาให้ทุกคนชมนะครับ เป็นไง โห วิว คุ้มค่าครับ ได้ทั้งเงินได้ทั้งเห็นวิวนี่แบบ หน้าร้อนสวยนะ ถ้าหน้าหนาวไม่ทันได้เห็นความสวยแล้วครับ มัวแต่มองถนนครับ ลื่น หิมะ ความสวยไม่ได้ชมหรอกบางทีอะเก่งอยู่ ดูวิว สวยแท้ ขากลับนี่ไปรับเป็น soda ash นะครับ หรือที่เรียกว่าภาษาทางการก็น่าจะเป็นโซเดียมคาร์บอเนตครับ เป็นผงขาวๆไม่มีกลิ่น เป็นเคมีตัวหนึ่งครับ ที่เอาไปเหมือนพวกบำบัดสภาพน้ำ ใส่ผงซักฟอกหรืออะไรเงี้ยครับ soda ash ใส่สบู่ โซเดียมคาร์บอเนตหรือบ้านเราน่าจะเรียกว่าอะไรว่า โซดาซักผ้าหรืออะไรเนี่ยแหละ search หาข้อมูล ไม่เคยรับเหมือนกันครับ ที่รับที่ส่งไม่เคยไป ดูท่าแล้วก็ใหญ่ทั้งคู่เลย งงทั้งคู่ครับ คงต้องไปคำหาพวกนี้เอาเข้าทางไหนออกทางไหน ดีเลยนะ ไม่ต้องตีเปล่ากลับ แต่ว่า ต่อให้ตีเปล่าก็น้ำมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ขากลับ ตีเปล่าน้ำมันไม่น่าจะกี่พันนะไม่ถึงหมื่นหรอกมั้ง วิ่งรถเปล่าไงเบาประหยัดน้ำมันเนี่ย แต่ว่านี่มีงานกลับด้วยก็โอ้โหหวานเลย แล้วที่ล้างก็ถูกด้วยนะ ประมาณ 2,000 ปลายๆ 3,000 บาทครับที่ล้างแท้ง ประหยัดต้นทุนไปอีก เมื่อเช้าตื่นมาวิวก็สวย ขากลับขับวิวก็สวยครับ คุ้มค่าเลยโหลดนี้ บางทีวิ่งอยู่โซนกลางๆบ่อยๆเข้าก็ <laughs> มีแต่ทุ่งเรียบๆนะ นานๆออกไปเห็นภูเขาวิวทิวทัศน์ก็แจ๋วดิ โอเคพ้นเขตโซนแล้วยังไม่พ้นหรอกข้างหน้าก็มีอีกใช่ไหมเขาทั้งทางเลยนะเนินๆนูนๆนั่นนะ เดี๋ยวไปรอชมคลิปเต็มแบบยาวๆได้ทาง แอปแดงนะฮะชื่อเจ้าสัวหัวลากครับฝากทุกคน กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ